ปีกนกเสียนะครับมันส่งผลแน่นอนกับการควบคุมรถเวลาเกิดการยุบมากๆนะเพราะว่าตัวปีกนกเนี่ยมีผลโดยตรงกับมุมล้อเช่นมุม toe หรือมุม camber นะครับถ้าบูชปีกนกฉีกนะครับเวลารถยุบแรงๆนะครับหรือว่าเวลาเราขึ้นเนินจับเนินแรงๆเนี่ยเวลารถตกลงมานะครับที่พื้นเวลาเรากระโดดเนินลงมาเนี่ยอาจจะทำให้มีอาการส่ายได้เพราะว่ามุมล้อมันเพี้ยนไปจากอาการปีกนกฉีกหรือว่าตัวบูชปีกนกมันหมดสภาพนะครับเดี๋ยวนี้นะครับมันมีตัวเลือกให้ลูกค้าค่อนข้างเยอะไม่ว่าลูกค้าจะเลือกเป็นอัดบูชนะครับเอาปีกนกเดิมไปถอดอัดบูชหรือว่าเอาปีกนกนะครับที่เป็นแบรนด์อื่นที่ไม่ใช่ของมาสด้าที่มันมาทั้งปีกนะครับหรือว่าเป็นปีกนกแท้เนี่ยข้อดีข้อเสียของมันก็มีอยู่นะครับไอ้วิธีการอัดบูชเนี่ยถามว่าใช้ได้ไหมครับใช้ได้เหมือนกันครับแต่ว่าอัดบูชเนี่ยตัวบูชยางเองนะครับที่เป็นบูชที่อัดไปอ่ะอาจจะไม่ได้ทนทานเหมือนของแท้จากโรงงานมาไอ้ปีกนกประเภทที่ว่าเป็นของแบรนด์อื่นนะครับที่ไม่ใช่ของ Mazda เนี้ยเดี๋ยวนี้ก็มีหลายๆแบรนด์นะครับที่ทำออกมาแล้วก็คุณภาพค่อนข้างโอเคข้อดีคือลูกค้าได้ตัวโครงสร้างเหล็กที่เป็นของใหม่นะครับส่วนบูชยางเนี่ยเดี๋ยวนี้แบรนด์ที่เขาก็ทำออกมาเนี่ยเขาก็มีการรับประกันนะครับหนึ่งปีขึ้นอยู่กับว่าแบรนด์ไหนรับประกันยังไงนะครับต่อมาปีกนกแท้นะปีกนกแท้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับแต่ว่าราคาจะค่อนข้างสูงกว่าปกติอย่างลูกค้าคันนี้นะครับเขาก็เลือกใช้เป็นปีกนกของแท้นะครับอย่างที่ผมบอกก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณของลูกค้าว่าไหวแบบไหนทำแบบนั้นนะครับเรามีตัวเลือกให้ลูกค้านะครับไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนปีกใหม่ก็ได้ถ้างบประมาณเราไหวอัดบูชอัดบูชก็ใช้ได้นะครับแต่อายุการใช้งานอาจจะสั้นกว่าหน่อยนะก็ถ้าเรารับได้ก็โอเคหรือถ้าเป็นแบรนด์เทียบแบรนด์นอกก็มีให้เลือกนะครับรับประกันเหมือนกัน